สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Piyapad Sukwongsin รหัสนักศึกษา หกห้าศูนย์หนึ่งศูนย์ห้า นักศึกษาคณะเทคนิคการแพทย์ วันนี้ก็จะมาให้ความรู้ในเรื่องเกี่ยวกับระบบกล้ามเนื้อค่ะ รับชมและรับฟังได้เลยค่ะ มาเริ่มกันที่ตำแหน่งที่หนึ่ง ทราปิเซียส เป็นกล้ามเนื้อขนาดใหญ่ อยู่บริเวณหลังและคอ โดยยึดเกาะจากแนวกลางของแผ่นหลังส่วนบนไปเกาะที่กระดูกไหปลาร้าทั้งซ้ายและขวา แบ่งเป็น สาม ส่วน กล้ามเนื้อทราปิเซียสส่วนบน ทำหน้าที่ยกไหล่ กล้ามเนื้อทราปิเซียสส่วนกลาง ทำหน้าที่ดึงสะบักทั้งสองข้างเข้าหากัน ในกายวิภาคศาสตร์มนุษย์ กล้ามเนื้อทราปิเซียสเป็นกล้ามเนื้อในชั้นตื้นที่อยู่ด้านหลังของมนุษย์ เลี้ยงโดยเส้นประสาท accessory หรือเส้นประสาทสมองคู่ที่ สิบเอ็ด และโดยแขนงประสาทด้านท้องของเส้นประสาทสันหลังส่วนคอที่ สาม และ สี่ ซึ่งนอกจากจะเลี้ยงกล้ามเนื้อนี้แล้ว ยังเลี้ยงกล้ามเนื้อสเตอร์โนไคลโดมาสตอยด์ด้วย เนื่องจากใยกล้ามเนื้อนี้วางตัวในหลายทิศทาง กล้ามเนื้อทราปิเซียสจึงทำหน้าที่ได้หลากหลาย มาต่อที่ตำแหน่งที่สอง กล้ามเนื้อ latissimus dorsi เป็นกล้ามเนื้อบริเวณหลังส่วนล่าง ครอบคลุมบริเวณเอวและมุมด้านล่างของสะบัก มีลักษณะเป็นแผ่นกว้างรูปพัดสามเหลี่ยม มีจุดเกาะอยู่ที่กระดูกสันหลังส่วนล่าง และปลายอีกด้านหนึ่งอยู่ที่บริเวณหัวไหล่ ทำหน้าที่ดึงแขนลงเข้าหาลำตัวและหมุนแขนเข้าด้านในนั่นเอง ตำแหน่งที่สาม มีชื่อว่ากล้ามเนื้อเดลตอยด์ หรือเป็นตำแหน่งที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันมากที่สุด ในทางกายวิภาคศาสตร์ของมนุษย์แล้ว หมายถึงกล้ามเนื้อรูปสามเหลี่ยมที่เป็นส่วนสำคัญของกล้ามเนื้อในบริเวณไหล่ และเป็นกล้ามเนื้อที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหวของแขนที่มีข้อต่อไหล่เป็นจุดหมุน นอกจากนี้ยังนิยมใช้กล้ามเนื้อนี้ในการฉีดยาเข้าทางกล้ามเนื้อ ตำแหน่งที่สี่และตำแหน่งที่ห้า เราจะมาทำความรู้จักไปพร้อมๆกันสองตำแหน่งนี้จะแบ่งย่อยเป็น rhomboid major คือมัดใหญ่และ rhomboid minor มัดเล็ก กล้ามเนื้อรอมบอยด์นั้นวางอยู่ใต้กล้ามเนื้อทราปิเซียส มีจุดเกาะอยู่บริเวณกระดูกสันหลังส่วนอกและขอบกระดูกสะบัก ซึ่งจะทำหน้าที่ดึงและยกสะบักเข้าหาแนวกลางของลำตัว นอกจากนั้นแล้วยังช่วยพยุงกระดูกสะบักไว้ให้อยู่กับที่อีกด้วย โดยสไลด์ต่อมานะคะ เราแบ่งเป็นทางฝั่งซ้ายแล้วก็ทางฝั่งขวานะคะ เริ่มแรกเลยเราก็จะมาเริ่มที่รูปฝั่งซ้ายกันก่อนนะคะ จะเป็นรูปทางกล้ามเนื้อบนใบหน้า มาเริ่มที่จุดแรกกันเลยค่ะ จุดปักตำแหน่งที่สิบ กล้ามเนื้อฟรอนทาลิส เป็นกล้ามเนื้อบางๆ ตั้งอยู่บริเวณด้านหน้าของศีรษะ เป็นรูปลักษณะสี่เหลี่ยมผืนผ้า และก่อกับผังผืดชั้นผิว มีลักษณะกว้างกว่ากล้ามเนื้อออกซิปิตาลิส และใยของกล้ามเนื้อนี้ยังยาวและสีซีดกว่ากล้ามเนื้อออกซิปิตาลิส กล้ามเนื้อนี้ไม่มีจุดเกาะอยู่กับกระดูก ตำแหน่งที่ สิบเอ็ด กล้ามเนื้อหลับตา หรือที่เราใช้ภาษาอังกฤษเรียกว่า orbicularis oculi เป็นกล้ามเนื้อในใบหน้าลักษณะเป็นเส้นใยวงกลมวนรอบดวงตา ซึ่งเมื่อกล้ามเนื้อนี้เกิดการหดตัวก็จะทำให้สามารถหลับตาได้ โดยเส้นประสาทที่มาเลี้ยงกล้ามเนื้อส่วนนี้ก็คือเส้นประสาทเฟเซียส หรือเส้นประสาทคู่ที่ เจ็ด นั่นเอง ตำแหน่งที่ สิบสอง กล้ามเนื้อวงแหวนรอบปาก หรือที่เรียกว่า orbicularis oris ซึ่งมีเส้นใยเชื่อมโยงไปมาหลายทิศทาง ทั้งริมฝีปากบน ริมฝีปากล่าง รวมถึงแก้ม จมูก และบริเวณโดยรอบ มีผลกระทบต่อการอ้าและหุบปาก การนวดออกกำลังใบหน้าบริเวณริมฝีปาก จะทำให้ริมฝีปากได้รูปสวยกระชับ กล้ามเนื้อริมฝีปากไม่ตกและไม่หย่อนคล้อย ตำแหน่งที่ สิบห้า กล้ามเนื้อไซโกลมาติคัสเมเจอร์ เป็นกล้ามเนื้อในร่างกายมนุษย์ ซึ่งทำหน้าที่ดึงมุมปากไปทางด้านบนและด้านข้าง กล้ามเนื้อนี้มีเส้นประสาทเฟเซียส หรือที่เรียกกันว่า Facial Nerve ซี เอ็น เลี้ยงเช่นเดียวกับกล้ามเนื้อในการแสดงสีหน้ามัดอื่นๆนั่นเอง ตำแหน่งที่ สิบเก้า กล้ามเนื้อโปรเซรัส เป็นแผ่นกล้ามเนื้อรูปพีระมิดขนาดเล็ก ลึกต่อเส้นประสาท Superior Orbital หลอดเลือดแดง Supra Orbital และหลอดเลือดดำ Supra Orbital นอกจากนี้แล้ว กล้ามเนื้อโปรเซรัสทำหน้าที่ช่วยดึงส่วนของผิวหนังระหว่างหัวคิ้วลง ช่วยดึงให้รูจมูกกว้างขึ้น นอกจากนี้ช่วยทำหน้าที่ในการแสดงสีหน้าเวลาโกรธอีกด้วย เรามาทำความรู้จักกับตำแหน่งสุดท้าย ตำแหน่งที่ ยี่สิบ กล้ามเนื้อนาซาลิส หรือกล้ามเนื้อคอมเพรสเซอร์นาริส เป็นกล้ามเนื้อที่เหมือนหูรูดของจมูก ซึ่งทำหน้าที่ในการหดหรือกดกระดูกอ่อนจมูก Nasal cartilage ประกอบด้วยสองส่วนนั่นก็คือ ส่วน transverse และส่วน alar ก็จบลงไปแล้วนะคะ กับคลิปทำความรู้จักเกี่ยวกับระบบกล้ามเนื้อ ดิฉันนางสาว Piyapad Sukwongsin รหัสนักศึกษา หกห้าศูนย์หนึ่งศูนย์ห้า นักศึกษาจากคณะเทคนิคการแพทย์ ขอขอบคุณอาจารย์ที่เคารพ และขอขอบคุณผู้ที่รับชมและรับฟัง ขอบคุณค่ะ